มา สวัสดีครับผม หลังจากไม่ได้อัพคลิปลงหลายมื้อหลายเว็นหลายวันแล้ว มา อัปเดตกับข้าวแซ่บๆ <coughs> ให้สู่เบิ่ง นี่ มีแจ่ว แจ่วมะนาว เสียงอาจจะนั่นหน่อยเด้อ เพราะว่า โห เจออากาศอย่างนี้นี่ <coughs> ใครก็เป็นไข้เป็นหวัดทั้งนั้นน่ะ มีน้ำขี้หูขี้ตาทั้งนั้น <coughs> อันนี้ก็จะเป็นซี่โครงหมูกับหมูนิดๆ หน่อยๆ นี่ กินตอนเช้าครับผม <coughs> กินไม่หมดก็ไปกินตอนเย็นก็ได้ บวกข้าวหอม <coughs> ข้าวหอม 10 บาท นี่ ข้าวหอมมะลิ 10 บาท นี่ แซ่บๆ แซ่บๆ อันนี้ก็จะเป็น เขาเอิ้นอิหยังนี่ แกงบวบเหรอ แกงบวบใส่ <coughs> เห็ดเนาะ เออ เอ้า เขาก็ว่าจังซั่นละ เออ ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ แซ่บๆ กินแล้วก็นอน เข้ากะกลางคืน อากาศมันหนาวๆ เย็นๆ กลางวันเหมือนจะร้อน โอ้ แต่กลางคืนนี่เย็น เย็น เย็นเป็นบ้าเลย เข้าเวรอยู่หลังนู่นน่ะ <coughs> ติดแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ครับ แซ่บๆ แซ่บๆ ทำเองกินเองปรุงเองแซ่บเอง โอเคครับ